ไปเลยบ่ อุ้มเลย <laughs> ย่านมันเก็บบ่หยังดอก
เจ็บดอกโจมเนาะ
เอาขึ้นเด้อ
ท้องเออโจมเออยกยกกระโดด
เออ
เออน่ะ
โอ้ยโมเมนต์อุ้มหมาเด้นี่โอ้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 ย่างได้แล้วย่างได้แล้วย่างได้แล้วสวัสดีครับครับมื้อนี้พอๆกับบ่าวคำมีเนาะมื้อนี้ก็ มาเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งลูกอ่าลูกงัวนะครับลูกงัวออกออกใหม่นะครับ อยู่หน้านะครับเนาะ ก็มาเบิ่งครับว่าได้ งัวออกลูกเป็นตัวแม่หรือตัวผู้เนาะครับเนาะ
เงาก็บอกโคกคนเด้อนั่นเด้อ
ในลูกสาวครับ มันได้ลูกสาวสีแดงงามอยู่ ลูกของ อ่าปีศาจแดงครับ Red Devil โอ้ขายาวครับพี่น้อง
บักคาเกิดในคาว่าเตี้ย
อืมเงาก็บอกโคกคนเด้อเนี่ย
เออขาเหงาจงวงอยู่
ลูกพอได้ได้อยู่ครับ ลูกไหมลูก ลูกเร็ว หูยาวเด้หันไปว่าหูสั่น ก็หูสั่นอยู่แล้วบ่บ่ยาวปานใดบ่ยาวส่ำแม่
แม่ดอก
โอ้ยมันแม่นหูคือแม่หูแม่ที่เป็นจังซี่
อืมแม่มันยัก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 อยู่เลย
หูสั่น
<laughs> งามแต่ว่า <laughs> ตัวใหญ่ก็อันลูกเกียนบักบักแบ่งกันตัวน่ะ
ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่
ใหญ่กว่าตัวน้อง
อืม
เหงาจวงรวงอยู่
บักบักแบ่งขนาดตัวน้อยมันยังงามเนาะมันยังใหญ่ไหม
ลูกมาลูกลูกเร็วลูกได้ปะ
โอ้มันนุ่นหน่อยนะถือกล่องเห็นไหม
ลุกขึ้นเด้อลูกขึ้นได้ปะลูกได้ปะ ลูกดูลูก
มันจะขี่ไหม
ลุกขึ้น
อืมปล่อยมันปล่อยมัน
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเด้อ <laughs> ตาหักแต่ว่าลุกขึ้นเด้อ ลูกจังได๋คือบ่อยู่นำแม่มันก็สิ อีน้ำพริกก็สิถามหามันเด้นี่
เออเอาแม่นไป
จูงแม่ไปพุ่นว่าติ ไปลุกลุก
โจมขึ้นพัดท้องมันขึ้นนิดหน่อย
อุ้มไปเลยบ่
อืม
อุ้มเลย <laughs> ย่านมันเก็บบ่หยังดอก
เจ็บดอกโจมมันเนาะ
เอาขึ้นเด้อ
ท้องเออโจมเออยกยกกระโดด
เออ
เออน่ะมันก็บ่มีกำลังเนาะ
โอ้ยโมเมนต์อุ้มหมาเด้นี่โอ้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 ย่างได้แล้วย่างได้แล้ว
เออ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 
ย่างได้แล้วย่างได้แล้วย่างได้แล้ว
เนาะ
หยุดหยุดหยุดโอ้มันย่างได้แล้วเขาย่างได้แล้ว
ย่างในแล้วแม่บ่เอาแม่นป้าเอาเนาะ
ยามให้แล้วมักไล่ก้นซุกก้นนั่นเอง
เอาแม่มาเอา
ไม่ก็ยินเก่าล่ะมันบ่รู้จักเลี้ยงซื่อดอก สั้น โอ้ยมันสิรู้จักหน่อยเนาะโจมมันโอนโจมทั้งเออ เออโจม
อย่ามันเก็บมันหยังดอก
โจมกลางทั้งทางทั้งหางมาหางหีนั่นน่ะเออส่วนว่า
ไปลูกไป ไปมึงจะตกอย่าโดดอย่าโดดมึงมึงโอ้
เอาไหม เกอเกอมาพยุงลูกเกอ
แม่นมาเอา
เกอ
ย่างได้แล้วย่างได้แล้วมาย่างมา
มันก็อย่างย่างไม่ได้ล่ะ
ย่างมาเลย
เก่งเก่งเก่ง
ย่างออกมาเลย
เก่งเถอะวะ เก่งเถอะวะ
ย่างออกมามันย่างน้ำข่อย มาพี่เด้
เก่งเก่ง
อย่างมาลูกย่างมา
อีหล่า โอ้ยกูก็หัวจะเห็นอีหล่านี่ล่ะเว้ย
ดีใจหลายได้หัวแม่ได้ยายเห็นพยายเล่ได้เห็นดีใจหลายได้หัวแม่ได้ลูกสาว
เดี๋ยวเข้ามาหัวจะเห็นอีหล่านี่ล่ะ บ่เคยได้อย่างเที่ย
ลูกปีศาจแดงครับเดดเดวิล
ไปลูกไปไป เก้อมาเอามันไปเก้อ
แม่แม่มันมา
มาหูเนาะ
ขอก็เป็น สั่น บ่เห็นแม่เนาะ
อืม ใหญ่กว่า
มันแม่นบ่น้อง
น้ำพริก เอ้ยลุกขึ้นแม่ พริกเอ้ย นะครับ เฮ็ดอย่างแม่ มันดีดีดเด้อเจ้าเด้อ <laughs> หามันดีด
หางมันสิฟาดนั่นล่ะมันบ่ดีดบ่ได้ดอกมีแต่สิหางฟาด เดี๋ยวมันออกน้องอยู่นี่
ออกน้องครับ น้ำพริก พริกเอ้ย
บ่เบงไว้ล่ะ
ลุกขึ้นเลยหลานแล้วลุกขึ้นเลย ให้ใจเสาะให้ใจเสาะ
บ่ใจแข็งที่นั่นเนาะ
ลุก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 
ลุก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 
ลุกแล้ว
อ๋ออ๋อ
ขาด
โอ้ย
เหยียบเรียบร้อยบ่ได้กิน
เออเดี๋ยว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  ปั้น ปั้น
เร่งอีก
เอา
เร่งเร่ง เร่งเร็ว
ไปไปไป
เร่งเร็ว
ไปไป
กำลังที่ออกน้องออกลกครับ
ไป
เร็วเร็วเร่งอืด
อืม
เอาตัวมันไปให้แม่ตัวมันออกไป ไป
ไปยังไป ไปครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นนั่นนั่นใจให้
ออกแล้ว
ออกเลยครับ
มาใส่
แล้วใจไกลมันจะไกล
แหม
เฮ้ยมันเอาหนูไป มันตำกู
นะลูกยายา
น้องน้อยก็ยีน้ำตาล
น้องว่าใหญ่บันได
ไปไปไป
ไปเนี่ยลงไป
เอ้ยอีก
ใจให้ใจให้ออกลูกไหม
หาเร็วหาลูกเร็ว หา หา
ระวังระวังระวัง ศูนย์ส่งศูนย์
น้องมาเป็นน้ำปาก
มันโตนั่นเด้มันโตสูงซื่อ
ว่าดิ ว่าได้พ่อเครื่องสั่งสิเนาะ
ๆไปแม่ไปหาลูกกินนม
ฮะ
เห็นลูกแล้วเห็นลูกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนุ้ยนี่
มันห่วงลูกมันห่วงลูกมัน
ลูกมันมันติดต่ำใช่ไหม เฮ้ย
มันให้ก็ยังกันมาหาลูกมันจะไปใกล้
อย่าไปใกล้มัน
ใช่ไม่ใช่อย่างมันติดต่ำได้ไหม
อย่าไปใกล้ลูกมัน
นี่นี่ก็อีไตตัว
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย
ใกล้มันไปใกล้มันไปใกล้มัน
มาอีน้ำมาอีน้ำบานน้ำบักแบ้งกับว่าปันนี่แม่อันนี้แม่ลูกติดตาม
ห่วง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 
ห่วงลูก
แพงลูกแห้ง
แพงลูกพระเลีย เอาเจ้าก็ยืนใกล้มันแถว
โอ้ยก็ปล่อยมันบ่ได้หรอก
เปียกมันจับมันมาแล้ววางแต่อยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหน้าเนาะไป
เดี๋ยวปล่อยมันไปหากินน้ำมันเองดอก
อืมอืมอืมมันกินนมสะบัดกินนมสะลูก พี่เอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
น้ำมนต์ น้ำมนต์
มันหาหมองกินนมนี่ขนาด
เนี่ย
ปล่อยมันเองปล่อยมันเถอะเดี๋ยวมันไปหาดูมันขนาด
สามสี่ห้า
เจ้าของมันที่ไหนวะเนี่ย
มันคือขอดก่อนกำหนดว่ะ
ลูกออกมาก็บ่เห็น
เป็นสิงหาก็เขาว่ามัน
เอากินเนาะเป็นแล้ว
ว่าเดือนตุลาผมนี่เหรอ
ไปสิมาปล่อยงัวไปเลี้ยงเอา
กันยาหากันยา
ว่าเดี๋ยวงัวหน่อยยังนอนข้างหลัง
กำลังคลอดหากันยา
เจ้าบอกไม่เรียกเจ้าก็ว่าเห็นเจีย
กันยาก็พา
เย้
เอาสิหากันยาไหม
เดี๋ยวหน้า ออกควันกันหมด
ว่าสิมาปล่อยงัว
ได้ลูกสาว
เอาเรียกคือว่าว่าเดี๋ยวบางงัวหน่อยนอนข้างหน้าแม่ เออเดี๋ยวบางน้องมันโอ้ยใครอยู่ได้กินอยู่ ใครตัวบอกนี่แล้วก็ปล่อยมันบ่เท่าไหร่
โอ้ยอยู่ข้างหน้าเสือ
ไม่เห็นอย่างไรยาย
กันอยู่ข้างหลังมัน
หน้าออกมันหน้า
กินเนี่ยกินเยอะไปตัว
ธรรมดา
ครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆนะครับผมมื้อนี้ก็ มามาอยู่หน้าเนาะนะครับพอดีก็ มาเบิ่ง งัวนะครับงัวของบ่าวคำมีนะครับออกลูกได้ลูกสาวเนาะครับเนาะ นะครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับสำหรับพี่น้องนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับมาเป็นกำลังใจให้บ่าวคำมีนะครับบ่าวคำมีก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวคำมีขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไปพ้อกันใหม่มื้อหน้านะครับเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ